สวัสดีผู้ปกครองทุกท่านและเด็กๆที่น่ารักทุกคนนะคะ พบกับครูเมย์ในกิจกรรม การประเมินพัฒนาการนักเรียนระดับชั้นอนุบาลปีที่ สาม ในเรื่อง วิ่งหลบหลีกสิ่งกีดขวางได้อย่างคล่องแคล่ว จะเป็นยังไงนั้นตามครูเมย์ไปดูกันเลย การเตรียมตัวก่อนทำกิจกรรมนะคะ ให้เตรียมสถานที่โล่งกว้าง พื้นเรียบ เช่น ลานกว้าง สนาม หรือห้องที่มีพื้นที่เพื่อให้เด็กสามารถทำกิจกรรมอย่างสะดวกและมีความปลอดภัยค่ะ ในส่วนของอุปกรณ์นะคะ ให้ใช้อุปกรณ์ที่มีอยู่แล้วภายในบ้านที่ผู้ปกครองสามารถหาได้โดยไม่ต้องไปซื้อเพิ่มไม่ว่าจะเป็นขวดน้ำ ขวดนม กระป๋องนม กระป๋องน้ำอัดลม กระป๋องแป้ง หรือว่าเป็นสิ่งต่างๆที่มีอยู่ภายในบ้าน เอ่อ ไม่ว่าจะเป็นกะละมัง หรือว่าอะไรก็สามารถนำมาใช้ได้หมดนะคะ ให้ผู้ปกครองนำมาวางเป็นแถวยาวๆ โดยเว้นระยะห่างให้เท่าๆกัน เพื่อให้เด็กๆวิ่งซิกแซกผ่านสิ่งของนี้ไปให้ได้นะคะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงนันนารินศิริวัฒน์วันนี้หนูจะมาข้ามสิ่งกีดขวางค่ะ ขอบคุณค่ะ
เก่งมาก เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ ไม่ยากเลยใช่ไหมเอ่ย ผู้ปกครองพาเด็กๆไปฝึกได้เลยนะคะ ทดลองดูว่าทำได้หรือเปล่า เมื่อเด็กๆคล่องแล้ว อัดคลิปวิดีโอส่งครูเมย์ด้วยนะคะ ครูเมย์จะนำมาประเมินพัฒนาการให้เด็กๆค่ะ ขอบคุณผู้ปกครองเป็นอย่างสูงเลยนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปถัดไปค่ะ บ๊ายบาย